สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมี 3 อย่างนี้ เพื่อนๆมีโอกาสผ่านการสร้างรายได้ใน Facebook แน่นอนค่ะ สิ่งนั้นก็คือ 1 ความขยัน 2 ความสม่ำเสมอ 3 ความอดทน ความขยันเนี่ย ขยันอะไร Facebook เขาต้องการคลิป เราต้องขยันทำคลิปค่ะ ขยันทำคลิปให้มากๆ มากได้เท่าไหร่ เรายิ่งมีโอกาสมากเท่านั้นค่ะ ขยันแล้วก็ขยันไปเยี่ยมบ้านเพื่อนด้วย ถ้าเราลงคลิปเสร็จเราก็มีความขยัน ขยันเล่น Facebook นั่นเอง ขยันสไลด์ Facebook นั่นเอง ขยันไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ขยันหาคลิปหาคอนเทนต์ ขยันปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน นี่เลยค่ะ ขยัน มาถึงเรื่องความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอคือ เมื่อมีคลิปแล้วเราก็ต้องลงไปอย่างสม่ำเสมอ ทุกๆวันถ้าเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าเราทำเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วเนี่ย ก็คือเหมือนกับเนาะเขาก็คงใส่ทาง Facebook ทาง AI ทางระบบเขาก็เห็นว่าเราสม่ำเสมอ มันจะยิ่งเปิดโอกาสให้เราสร้างรายได้ได้ ให้เราผ่านเกณฑ์ได้ เพราะว่าถ้าเราลองนึกดูถ้าเราลงคลิปไปวันหนึ่งแล้วก็หายไปเป็นอาทิตย์ แล้วก็ไปลงอีกที อันนี้มันก็ไม่สม่ำเสมอ มันก็ไม่ต่อเนื่องเนาะ มันก็เป็นอะไรที่ก็ยาก อันที่3คือเรื่องความอดทน ทุกคนต้องมีความอดทนนะคะ ไม่ใช่ว่าลงปุ๊บแล้วมันจะดังปั๊บ มันก็ไม่ใช่นะ มันมีโอกาสนั่นแหละแต่น้อย ดังนั้นการปลูกข้าว ปลูกวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้จะได้กินนะคะ ดังนั้นทุกเรื่องนั่นแหละคือมันต้องมีความอดทน อดทนรอจังหวะที่มันผลิดอกออกผลมาเนาะ เราต้องเห็นไหม เราต้องมีความขยัน ความสม่ำเสมอ ความอดทน ในเชื่อว่าถ้าเรามี3อย่างนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะมีการสร้างรายได้นั้นน่ะ มีโอกาสแน่นอนค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยว่าความสามารถของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากัน มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็บางทีมันก็พูดยากเรื่องระบบอะไร Facebook อะไรแบบนี้เนาะ แต่เพื่อนๆคะ เป็นกำลังใจค่ะ ทำต่อไปค่ะ คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้ ไนท์ทำได้ เพื่อนๆก็ต้องทำได้ค่ะ